Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอย
สวัสดีครับ อยู่กับ Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอยกันนะครับ วันนี้เราจะอยู่กับช่วงรีวิวนิยายกันกับนิยาย เรื่องนี้กันเลย รักนาย My Ride นะครับผม อันนี้ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Deep แล้วก็แต่งโดยคุณรังสิมันต์หรือว่านามปากกาก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นรังสิมันต์ก็คือคุณหมอตุ๊ดนั่นเองนะครับผม เรื่องนี้เนี่ยทำเป็นซีรีส์แล้วด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดู อันนี้ออกตัวก่อนว่าก็ยังไม่ได้ดู <laughs> ซีรีส์เหมือนกันไม่มีเวลาเลยเศร้ามาก แต่ว่าในนิยายเนี่ยสนุกมากนะครับ แถมจริงๆแล้วในตัวนิยายเนี่ยมี สามร้อยเจ็ดสิบ หน้านะด้านหลังนะครับผม อันนี้ไม่มีตอนพิเศษเนาะ เพราะว่าเขาบอกว่าจบแบบนี้แสดงว่ามีภาคต่อ ซึ่งมีภาคต่อจริงๆนะครับ ตอนนี้ใน list อะไรของที่คุณรังสิมันต์เขียนอยู่ก็จะมีภาคสองของรักนาย My Ride กันอยู่นะครับผมเป็นภาคสอง ตอนนี้มีประมาณน่าจะ แปดเก้า ตอนได้แล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้เนาะทั้งของหนังสือด้วย แล้วก็ของลิงก์ภาคต่อด้วยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาจบแบบมีภาคต่อจริงๆ คืออ่านแล้วก็แบบเออมันก็ควรมีภาคต่อ แต่ว่าในเนี้ยไม่มีตอนพิเศษนะครับผมเรื่องนี้น่ารักมาก มันจะไม่ใช่นิยายสบายๆคลายเครียดแบบนั้น แต่มันไม่ได้ดราม่ายิ่งใหญ่อะไร เพราะว่าจริงๆแล้วตัวดราม่าใช้คำว่าอะไร มันก็พอจะเดาได้ว่ามันควรจะดราม่าแบบนี้นะครับ เพราะเปิดจั่วหัวเปิดเรื่องมาแบบนั้น มันก็ต้องมีเรื่องประมาณนี้แหละ <laughs> ไม่งั้นพระเอกกับนายเอกเขาก็จะไม่ได้กันไง แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ว่าในตัวดราม่ามันไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ว่าวิธีการเล่าเรื่องเราก็ชอบวิธีการแก้ปัญหา มีการพัฒนาการของ character นะครับผมที่ดูชัดเจนมาก แล้วก็การพัฒนาของ character มีเหตุผลมารองรับว่าเอ้ยเขาเปลี่ยนไปแบบนี้ เพราะว่าเขาไปเจอแบบนี้แบบนั้นมานะ ซึ่งการเล่าเรื่องพวกนี้มันค่อนข้าง smooth แล้วก็น่ารักมากนะครับลองไปหาอ่านกันได้ คือมันแบบดีดีมากจริงๆเนื้อเรื่องไม่ได้หวานมาก เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเพิ่งคบกันตอนจบเรื่อง เขาไม่ได้คบกันเลยนะ แล้วเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะ เออคือหมอกพระเอกชื่อหมอกนะครับเป็นวินมอเตอร์ไซค์เนาะก็รู้ตัวแหละว่าตัวเองอ่ะชอบหมอตะวัน แต่ว่าตะวันอ่ะก็คือมีแฟนอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ก็เหมือนจะมีใจให้หมอกแหละ แต่ว่าก็รู้สึกว่าตัวเองมีแฟนแล้วก็เลยปิดกั้นตัวเองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่มันจะเกิดเหตุการณ์ใดๆ ซึ่งสองคนนี้เขาจะพึ่งพาอาศัยกันมีการเคลียร์ปัญหาใดๆในชีวิตไปด้วยกัน แล้วก็มาจบกันที่คบกันในนี้แหละ คบกันตอนจบเลยนะครับผม อันนี้คือ spoil ว่าตอนจบเขาได้คบกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าในซีรีส์เหมือนไปแอบ spoil ตัวเองในซีรีส์มาด้วยเหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วตอนจบในซีรีส์มันเหมือนกับของในหนังสือหรือเปล่า มันมีอะไรเพิ่มมาหรือเปล่า เท่าที่ดูนะครับผมแบบไม่ได้ดูละเอียดด้วยนะดูแบบผ่านๆเพราะว่าไม่มีเวลาจริงๆ แต่ว่าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่อง ซึ่งไม่แน่ใจถ้าเกิดว่าเนื้อเรื่องไม่เหมือนกันยังไง ก็คอมเมนต์บอกได้ข้างล่างได้นะครับ เพราะว่านี่ก็ไม่ทราบ คือในซีรีส์มีสามคู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าในเรื่องนี้มีสองคู่แค่นั้นเองนะ ก็คือก็จะมีเพื่อนของนายเอกที่เป็นหมอเด็กด้วยนะครับผมนาเดียนะครับกับคุณเจ้าของร้านกาแฟ ซึ่งก็ไม่ได้พูดถึงเยอะแต่ว่าก็จะมีพูดถึงบางเล็กน้อยถึงปานกลางนั่นเองเนาะก็เลยไม่รู้ว่าอ้าวแล้วในซีรีส์กับในเนื้อเรื่องเขาเหมือนหรือต่างกันยังไงอ่ะทีนี้มาดูที่เนื้อเรื่องกันบ้างนะครับคือเนื้อเรื่องเปิดมาก็จะพูดถึงตะวันในเอกของเรื่องนะครับเขาเป็นคุณหมอเนาะตอนนี้ก็กำลังเรียนเฉพาะทางอยู่ครับมันจะเปิดเรื่องมาที่ตะวันกำลังจะคบกับรุ่นพี่คนหนึ่งที่เป็นทันตะนะครับผมก็คือพี่ปอเนี่ยก็คือตะวันจะเริ่มคบกับพี่ปอนี่คือตอนแรกนะเขาได้คบกันคือตะวันก็จะเล่าประมาณว่าเคยรู้จักกับพี่ปอตอนสมัยมหาลัยแล้วก็เป็นปลื้มเขานะแต่พี่เขาแบบดูดีมากนู่นนี่นั่นก็เลยไม่ได้คบกันมาเจอกันอีกทีนึงบังเอิญเจอกันพี่ปอคนนี้ก็โสดพอดีคือเพิ่งเลิกกับแฟนทะเลาะกับแฟนแล้วก็เลิกกับแฟนก็เลยมาคบกับตะวันนะครับผมเขาก็ได้คบกันเสร็จแล้วส่วนหมอกก็จะมีปมเรื่องความรักในใจประมาณว่าคือหมอกเรียนจบปวชนะครับผมแล้วก็ไม่ได้เรียนต่อก็เข้ามากรุงเทพเพราะว่าแฟนของตัวเองคือน้องเขาอยู่ชุมพรเนาะเสร็จแล้วอ่ะหมอกก็เข้ามาที่กรุงเทพมากับแฟนแฟนมาเรียนต่อแฟนเรียนจบสายสามัญก็มาเรียนต่อปริญญาตรีที่กรุงเทพหมอกที่ติดแฟนก็เลยตามแฟนมาด้วยแล้วก็มาอาศัยอยู่กับคุณลุงและคุณอาคุณลุงกับคุณอาเป็นคู่รักกันนะครับผมคุณลุงเป็นพี่ชายของแม่หมอกตอนแรกก็เช่าที่อยู่กับแฟนเสร็จแล้วก็อยู่กันมาสามปีได้จนขึ้นปีสี่ปรากฏว่าแฟนก็มีชู้ก็เลยเลิกกับแฟนไปแล้วก็ตอนแรกก็ตัดสินใจว่าจะกลับไปทำงานอยู่ที่ชุมพรดีไหมแต่คุณลุงเขาก็บอกว่าเราไปตัดสินใจดีๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าอยากจะลงเรียนตรงเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ที่นี่ก่อนถ้ายังไม่รู้ว่าจะกลับไปทำอะไรหมอก็เลยขับวินอยู่ที่นี่ต่อครับคือตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพก็มาทำงานวินมอเตอร์ไซค์ซึ่งจริงๆเขาก็บอกว่าได้เงินเยอะอยู่นะก็พอหมอตะวันคบกับพี่ปอหมอตะวันก็เลยต้องมาหาพี่ปอที่คอนโดของพี่ปอครับคือคอนโดของพี่ปอข้างหน้าก็จะมีวินซึ่งเป็นวินที่หมออาศัยอยู่แล้ว หมอตะวันก็ได้ขึ้นวินครั้งแรกในชีวิตกับหมอกนั่นเองหมอกก็แบบอ้าวนี่หมอเพิ่งเคยขึ้นหรอก็สอนวิธีขึ้นนู่นนี่นั่นมีให้จงให้จับสอนท่าอะไรกันไปแล้วก็ช่วงแรกๆเขาก็จะมีตะวันต้องมาถึงดึกนะแล้วหมอกก็อยู่กะดึกพอดีก็เลยอ่ะโอเคไปส่งตะวันแล้วก็ได้คุยกันเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ครับผมคือบ้านของหมอก็จะอยู่แถวๆอาณาบริเวณนั่นแหละ ก็เลยได้มีปฏิสัมพันธ์กันก็รู้ว่าอ่ะคนนี้คือหมอนะตะวันก็เรียกหมอว่าคุณวินครับผมอันนี้ก็จะเป็นช่วงแรกๆเสร็จแล้วมันก็จะมีเหตุการณ์ว่ามีงานเลี้ยงใหญ่โตแต่ว่าตะวันน่ะก็กลับมากับพี่ปอก็คือกลับไปนอนที่คอนโดด้วยกันซึ่งจริงๆแล้วคอนโดก็ไม่ได้อยู่ไกลกับโรงพยาบาลเท่าไหร่นะครับนั่นแหละแล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยนาเดียโดนหักอกร้องไห้ฟูมฟายพอไปหาหมอตะวันตอนประมาณเที่ยงคืนตะวันเป็นห่วงเพื่อนก็เลยรีบออกมาครับคือวันนั้นน่ะหมอก็หิวพอดีก็เลยออกไปเซเว่นแถวบ้านแล้วก็มาเจอกับตะวันที่กำลังยืนรอโบกแท็กซี่อยู่ หมอกพอรู้เรื่องก็เลยไปส่งตะวันนะที่โรงพยาบาลก็เจอนาเดียนอนฟุบอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลแล้วก็ไปหิ้วนาเดียกลับไปนอนที่หอของตัวเองส่วนตะวันเขาก็นอนอยู่ที่หอคือจริงๆเขามีห้องอยู่ที่หอโรงพยาบาลอยู่แล้วครับส่วนตัวหมอกก็กลับบ้านตอนนั้นน่ะเขาก็จะคุยกันอย่างจริงจังแล้วก็มีการแนะนำตัวกันแล้วนะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นเหตุการณ์ว่าหมอกได้ลงเพจวินหล่อบอกต่อนะแล้วนาเดียเป็นคนเห็นก็เอามาบอกตะวันตะวันก็ไปบอกหมอกหมอกก็ไปนั่งดูแล้วก็เอ้าอันนี้เป็นเฟซตะวันก็มากดไลค์รูปให้แล้วเราจะ add ไปดีไหมนะอย่างนี้นะครับก็จะมีเอ๊ะเอ๊ะนิดนึงตอนนี้เขายังไม่รู้ตัวคือหมอกคิดว่าตัวเองชอบผู้หญิงมาตลอดแล้วก็ยังไม่เคยรู้สึกว่าชอบผู้ชายอะไรนะครับแต่ว่ามีความสนใจมีความ curious ในความสัมพันธ์ระหว่างหมอตะวันกับพี่ปออยู่ว่าแบบเอ้ยเขาเป็นผู้ชายเหมือนกันนะคือเหมือนอยู่กับลุงกับอาตั้งแต่เด็กจนชินจนลืมไปว่าสองคนนี้เขาก็เป็นผู้ชายกับผู้ชายที่คบกันนะก็เลยทำให้ไม่ได้เอะใจแต่พอมาเห็นหมอกกับพี่ปอเขาก็เริ่ม curious ในความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายกับผู้ชายมันก็เลยทำให้หมอกเข้าหาตะวันแล้วก็เริ่มคุยด้วยเสร็จแล้วก็จะมีช็อตที่คุณลุงกับคุณอาของหมอกจะต้องไปโรงพยาบาลเพื่อไปตรวจเบาหวานนะแล้วตะวันก็อยู่เวรยังไม่ออกเวรพอดีก็เลยอัดคิวให้ได้รู้จักกับคุณลุงคุณอาหมอกก็จะมีความใส่ใจ ในหมอตะวันว่าแบบอ้าวแล้วอย่างนี้จะได้นอนไม่ได้กินข้าวหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะครับลุงกับอาก็มองหน้ากันแล้วก็เอเอว่าอ้าวนี่หมอกมันทำตัวเหมือนกับตอนที่ลุงเพิ่งรู้ตัวว่าชอบอาใหม่ๆเลยนะ เสร็จแล้วก็จะมีช็อตลอยกระทงอันนี้ก็จะเป็น event moment อีกเหมือนกันนะครับคือหมอตะวันเขาก็ขอแลกเวรนะนะเพื่อที่จะได้ใช้เวลาลอยกระทงครั้งแรกหลังจากเป็นแฟนกันกับพี่ปอแต่ว่าพี่ปอก็อ้าวอยู่ๆก็ไม่ว่างเฉยตะวันก็มีแอบนอยนิดนึงหมอกก็บังเอิญเจอก็เลยอับไปเที่ยวลอยกระทงด้วยกันก็เป็น moment ไปอีกนะครับพวกนี้จะน่ารักมากให้ไปลองหาอ่านกันดูเนาะอันนี้ก็จะคือเรื่องราวเนี่ยมันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละมันก็จะมี moment ให้หมอกกับตะวันได้มีความรู้สึกดีๆต่อกันสุดท้ายก็คือมันจะมีช็อตที่หมอกอะบังเอิญไม่ใช่ก็บังเอิญหรอกก็วินเขาอยู่นะ <laughs> คอนโดพี่ปอนะก็เจอพี่ปอเดินหอมหัวใครก็ไม่รู้เดินเข้าคอนโดไปก็แบบเอ้านี่ไม่ใช่หมอตะวันนี่นาแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะบอกดีหรือไม่บอกดีทีนี้แฟนของพี่ปอเขาก็ทักมาหาตะวันบอกว่าจริงๆแล้วว่าฉันเป็นแฟนตะวันนะรู้ตัวไหมว่าเธอเป็นเมียน้อยนะแต่ว่าจริงๆฉันกับปอเนี่ยก็จะรักๆเลิกๆกันแบบนี้ตลอดแหละแล้วระหว่างที่เราเลิกกันปอก็จะไปมีคนอื่นแต่ว่าฉันเห็นว่าเธอเป็นคนที่น่ารักและน่าเอ็นดูนะฉันก็เลยมาบอกเพราะไม่อยากจะให้เธอเสียใจใดๆ แล้วตะวันก็เลยอ่ะโอเคถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยก็ไปดูให้มันรู้แล้วรู้รอดเลยแล้วก็อ้าวสรุปก็พี่ปอมีแฟนอยู่แล้วจริงๆแล้วตอนที่หมอกมาส่งหมอกก็ปลอบครับแล้วก็ร้องไห้ฟูมฟายพอ ตะวันเลิกกับพี่ปอปุ๊บนาเดียก็มานั่งกระเทาะกำแพงความรู้สึกของตะวันนะคะว่าตะวันก็ชอบหมอกนะตอนจบเขาก็จะนั่นแหละค่ะอย่างที่บอกเขาก็จะไปเคลียร์ใจกันว่าเขาชอบกันนะใดๆแล้วตอนจบเลยจริงๆอะครับมันจะมีแบบสคริปต์สองปีผ่านไปคือหลังจากนั้นน่ะหมอกก็ไปสอบเรียนปวส ซึ่งเป็นปวสแบบที่เป็นต่อเนื่องเข้ามหาลัยก็คือเขาจะ skip ไปสองปีต่อมาแล้วหมอกก็กำลังจะเข้ามหาลัยนะก็จะเป็นเรื่องเป็นราวให้ได้ไปลองนั่งดูกันเนาะนั่นเองนะครับผมก็โดยหลักๆแล้วในเรื่องก็จะประมาณนี้ซึ่งมันน่ารักมากแล้วก็ระหว่างทางอะครับก็จะมีเขียนเกี่ยวกับหมอกไป search เกี่ยวกับผู้ชายชอบผู้ชายนะหรือไปปรึกษาเพจของนักเขียนที่ชอบว่าแบบผมไปเจอแฟนของเพื่อนเขานู่นนี่นั่นแล้วคนที่ตอบมาเขาก็ตอบมาดีมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ไปลองหาอ่านกันดูซึ่งเราก็จะจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับผมก็สำหรับวันนี้ใครชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้นะครับส่วนใครอยากจะให้เราสปอยหรือรีวิวนิยายเรื่องไหนก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเราจะพยายามหามาสปอยและรีวิวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ส่วนใครอยากจะสนับสนุนเราเรามีช่องทางการสนับสนุนไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับหรือว่าจะกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปนี้เลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Ai Spoil ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะติดตามข่าวสารก็สามารถติดตามได้จากเพจ Facebook หรือ Twitter ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอลาไปก่อนนะครับ